สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเซนส์แล้วก็เรื่องของลางสังหรณ์นะคะ การที่จะพูดถึงเรื่องเซนส์ลางสังหรณ์หรือความเชื่อเหล่านี้เนี่ยเราจะยึดที่ดาวพระเกตุเลยค่ะ และ4ลัคนาราศีที่สมัยกำลังจะหยิบยกเข้ามาบอกกล่าวกัน ถือเป็น4ลัคนาราศีที่ในช่วงนี้จะมีเซนส์ดีลางสังหรณ์ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะคาดการเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำนะ จะเป็น4ลัคนาราศีใดบ้าง ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงนี้นะคะทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งใน4ลัคนาราศีที่จะมีเซนส์ดีมีลางสังหรณ์ดีมีโอกาสฝันดีฝันแม่นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีตุลนะในช่วงวันที่ 25 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 22 มีนาคม ปี 2566 ถ้าจะนับเป็นระยะเวลาก็ประมาณ 2 เดือนเต็มนั่นเองนะคะ ดาวพระเกตุมาอยู่ที่ราศีตุลนะมาเล็งกันกับดาวพระราหูและเล็งกันกับดาวมฤตยูในครั้งนี้ถือว่าดาวพระเกตุโคจรนำหน้าลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ ซึ่งการที่ดาวพระเกตุโยกหน้าดวงชะตานำหน้าดวงชะตาแบบนี้ค่ะ จะกระตุ้นให้เจ้าลัคนานั้นเกิดเซนส์เกิดลางสังหรณ์ที่แรงมากยิ่งขึ้น เหมือนกับสมมุติว่าคุณเจอเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งแบบนี้ค่ะ คุณจะมีเซนส์ว่าอ้าวเราต้องแก้สถานการณ์แบบไหนถึงจะเอาตัวรอดได้ คุณจะมีเซนส์แปลกๆเข้ามาว่าเอ๊ะคนนี้ไม่น่าไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะมีเรื่องของเซนส์มีเรื่องของลางสังหรณ์มีเรื่องของความรู้สึกแปลกๆเข้ามานะ ชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่อยู่ในช่วงของการฝึกจิตฝึกสมาธินะ อยู่ในช่วงของการศึกษาธรรมะ อยู่ในช่วงของการบวชบางคนบวชชีพราหมณ์ต่างๆนานาหรือปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณเข้าถึงศาสตร์เหล่านี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือชาวลัคนาราศีกันย์บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการศึกษาจิตเวชนะคะ ศึกษาการ รู้วิธีการเดาใจคนศึกษาในเรื่องของการหยั่งลึกนะคะเรื่องความคิดต่างๆนานาหรือเรื่องของโหราศาสตร์เรื่องของศาสตร์แปลกๆเรื่องของวิธีการพูดเรื่องของการเข้าใจลักษณะของธรรมชาติของคนต่างๆนานาแบบนี้จะมีมุมที่ดีนะคะคุณจะเข้าถึงแล้วคุณก็จะศึกษาเรื่องนี้ได้ดีนะคุณจะเรียนรู้เร็วมีหัวไวในด้านนี้ค่ะมันจะเป็นลักษณะนี้เพราะดาวพระเกตุนำหน้าดวงชะตาแบบนี้นะคะส่วนชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่เป็นไรค่ะคุณจะมีเซนส์คุณจะมีลางสังหรณ์ว่าเอ๊ะแบบนี้ควรทำแบบนี้ไม่ควรทำที่ตรงนี้ควรไปที่ตรงนี้ไม่ควรไปหรือคนคนนี้เราควรจะไปคุยด้วยคนคนนี้ไม่ควรไปคุยด้วยคำว่าไม่ควรไปคุยด้วยไม่ได้หมายความว่าเขามีพิษมีภัยนะแต่มันยังหมายถึงว่าเอ๊ะพอไปคุยแล้วเราคงไม่ได้อะไรแน่ๆเลยอะเขาคงช่วยเราไม่ได้เขาคงแนะนำเราไม่ได้แน่เลยเราไปคุยกับคนนี้ดีกว่าแบบนี้ค่ะมันจะเป็นเรื่องของการเลือกการตัดสินใจซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วชาวลัคนาราศีกันจะมีเซนส์เป็นของตัวเองในระยะ2เดือนนี้มันจะมีสัญญาณแปลกๆหรือว่ามีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้ว่าต้องเลือกแบบนี้ต้องตัดสินใจแบบนี้นะคะซึ่งสมัยก็ไม่สามารถที่จะอธิบายลงลึกลงละเอียดได้นะเพียงแต่อธิบายให้คุณเข้าใจว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็แปลกๆกับตัวคุณแล้วมันก็นำทางคุณไปสู่บางสิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือชาวลัคนาราศีกันบางคนมีเกณฑ์ที่จะฝันแปลกๆค่ะจากเดิมแต่ก่อนเราไม่เคยฝันเรื่องราวแบบนี้เลยทำไมในช่วง2เดือนนี้ถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในความฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นการฝันถึงเรื่องไม่ดีนะมันเป็นไปได้นะทั้งเรื่องฝันแปลกๆเรื่องฝันถึงเรื่องดีฝันถึงเรื่องไม่ดีมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนได้ไปเจออะไรมาหรือว่าชีวิตความเป็นมาคุณเป็นยังไงนะคะประสบการณ์คุณผ่านอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสมัยไม่สามารถที่จะเจาะลึกตรงนั้นได้เพียงแต่บอกว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ฝันแปลกๆหรือใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ที่จะฝันดีฝันแม่นเกิดขึ้นกับตัวคุณเช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีกันคะไม่เช่นนั้นก็อาจจะได้เจอเหตุการณ์ที่เรียกว่าเดจาวูเดจาวูเนี่ยเป็นลักษณะของการที่เรา เจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์ซึ่งอ้าวเหตุการณ์เนี้ยมันเหมือนกับเคยเกิดขึ้นแล้วนี่ทำไมมันมาเกิดขึ้นตอนนี้อีกเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นในความฝันของคุณมันอาจจะเคยเกิดขึ้นในความคิดของคุณมันอาจจะเคยเกิดขึ้นในจินตนาการของคุณก็ได้แต่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วคุณก็ได้มาเจอกับเหตุการณ์จริงๆนะคะซึ่งเขาเรียกว่าเดจาวูนั่นเองนะมันอาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และอีกประการหนึ่งนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือดาวพระเกตุที่โคจรมาอยู่ในราศีตุลครั้งนี้คือโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะเรือนการเงินของคุณค่ะนี่เป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีกัน ยิ่งคุณทำบุญ ยิ่งคุณมีการให้ คุณก็จะได้รับมามากกว่าที่คุณให้นะคะ ในช่วงนี้การเงินการทองจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของโชคลาภคุณเอาเงินไปลงทุนทำอะไร คุณเอาเงินไปหยิบจับธุรกิจใด ธุรกิจกิจการเหล่านั้นก็มีเกณฑ์ที่จะรุ่งเรือง มีเกณฑ์ที่จะเจริญเติบโตนะคะ ดาวพระเกตุเมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด เขาก็จะกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ภพนั้นเรือนนั้น และในครั้งนี้ดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนกดุมภะเรือนการเงินของคุณก็ย่อมที่จะทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีกันย์มีการหมุนเวียนที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ท่านใดที่ทำธุรกิจทำกิจการร้านค้านะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าการเงินคุณจะคล่องตัว มีการค้าขาย มีการซื้อมาขายไป มีการรับดิวโอนเงินนะคะ หรือจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีการหมุนเวียนที่ดีค่ะ ส่วนท่านใดที่ทำงานเป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินฟลุกๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะ ได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านใดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่ที่บ้าน เป็นหิ้งพระ เป็นพระพุทธรูป หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์อื่นๆ พยายามหมั่นเช็ด หมั่นปัดฝุ่น ทำความสะอาดนะคะ เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนดอกไม้ แล้วก็ถวายน้ำ ถวายผลไม้ ตามกำลัง ตามศรัทธาของคุณได้เลย มีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอวยชัยเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำบุญนะ ให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือสัมภเวสี แล้วก็ขอพรในเรื่องของการเงินได้ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ